สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิจิตร สนหอม อาจารย์ประจำสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้นะครับเราก็มาพบกันกับโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ วันนี้เราจะมานำเสนอกิจกรรมของตำบลบางพวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีครับ ครับในส่วนของแนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากกกนะครับสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งกกนะครับก็มีขึ้นอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีผู้นำมาทำเป็นงานหัตถกรรมค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ และในส่วนของ เสื่อกกนะครับ ทางวิสาหกิจแปรรูปเสื่อกกนะครับตำบลบางพวงอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ มีการ ทอกกนะครับค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็เป็น งานที่เกิดจากภูมิปัญญานะครับของ ชาวบ้านนะครับ ซึ่งเสื่อกกเนี่ยเป็นหัตถกรรมที่ใช้สำหรับเครื่องเรือนนะครับ ในการใช้ปูนอนนะครับ ปูนั่งต่างๆนะครับของบ้าน จึงมองว่าเสื่อกกเนี่ยยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ได้อีกค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรมต่างๆ อีกมากมายได้เลยครับ ครับในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากกกสู่เชิงพาณิชย์ในวันนี้นะครับ ก็ทางผมนะครับก็จะสาธิตนะครับในส่วนของการนำเสื่อกกนะครับ มาพัฒนารูปแบบของ พวงหรีดนะครับ ที่ สามารถที่จะ นำหลังจากเสร็จงานนะครับนำเสื่อกกตรงนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ต่อนะครับ เพื่อ ไม่ให้เสียของแล้วก็เป็นการช่วยเหลือชุมชน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำวันนี้นะครับ แน่นอนครับสิ่งแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น เสื่อกกนะครับ ซึ่งเสื่อกกในชุมชนเนี่ยก็จะมี รูปแบบต่างๆนะครับ ทั้งผืนเล็กผืนใหญ่นะครับ แล้วก็มีการเย็บต่อนะครับ ก็เกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่สามารถจะนำมาพัฒนาต่อยอดได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืนกาวนะครับ กรรไกร ไส้กาว เข็มด้าย ลวด แล้วก็วัสดุตกแต่งครับผม ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ในการที่จะใช้ในการทำนะครับ แล้วก็ตัวตกแต่งนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมในส่วนของริบบิ้นโบก่อนนะครับ ที่เราจะทำนะครับ ซึ่ง ริบบิ้นที่เราจะใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นริบบิ้น ซาตินนะครับ ที่เราจะนำมาใช้สีนะครับ วันนี้เราใช้สีดำหรือว่าจะใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่ผู้ที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ เราจะทำโบซึ่งโบในครั้งนี้ก็จะมีความแตกต่างจาก โบที่จะต้องเอามาใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะมีการดามลวดนิดนึงนะครับ ความยาวนะครับก็ ขึ้นอยู่กับ ผู้ที่จะใช้ได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้ขนาดโบของเรามีความยาวเท่าไหร่ ความยาวนะครับจะใช้ประมาณ 30 นิ้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับให้เราตัดนะครับ แล้วก็ เผื่อทบครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะวัดความยาวทั้งหมดประมาณ 60 นิ้วนะครับ 60 นิ้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราพับครึ่งของตัวริบบิ้นนะครับ แล้วก็ให้ดามลวดนะครับ การดามลวดนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ การดามขนานกันไป2ฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ กาวในการยึดนะครับครับ ขั้นตอนในการใช้นะครับ ในส่วนของกาวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกาวร้อนนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องพยายามอย่าใช้กาวที่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่า อาจจะทำให้ งานออกมาเนี่ยไม่สวยนะครับ ดามต่อนะครับ หรือจะใช้ลวดที่เป็นลวดยาวเลยก็ได้นะครับ ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ดามเป็นจุดๆก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอเรานำมาประกบกันแล้วเนี่ย ก็จะ เขาจะได้อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็หาได้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งในการพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะทำ ออกสู่เชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะต้อง มีลักษณะของงานที่ค่อนข้างที่จะ ออกมารวดเร็วแล้วก็ง่ายนะครับ แต่ว่าผลงานอาจจะต้อง มีความสวยงามแล้วก็ประณีตนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราดามลวดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเก็บในส่วนของริมริบบิ้นนะครับเพื่อที่จะ เก็บงานของเขาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้กาวเยอะนะครับมันก็จะทำให้ งานเราเลอะเทอะนะครับต้องระวังนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคงาน ในการดามลวดของ งานทางด้านประดิษฐ์นะครับ การเตรียมริบบิ้นตรงนี้นะครับเราก็ ในการทำให้ออกมาเป็นลักษณะของโบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้ในตัวของหูโบของเขาเนี่ยจำนวนกี่ชิ้นก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์งานได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีข้อจำกัดนะครับในส่วนของ งานที่เราจะทำตรงนี้นะเราก็จะเตรียมในส่วนของตัวโบของเขานะครับกับหางของเขานะครับก็จะเตรียมไว้นะครับสำหรับในการทำตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราขึ้นตัวโบนะครับ โดยที่เราได้ตัวแถบของเขาความยาวเท่านี้นะครับแล้วให้เรามาทบนะครับแล้วเราก็ มาทบนะครับ ความยาวนะครับความยาวของหูโบนะครับ หรือว่าจะให้ใหญ่กว่านี้นะครับหรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ เอาทั้งสองฝั่งมาชนกันอย่างนี้ก็ได้ความขนาดนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราอย่างที่บอกเลยนะครับ อันนี้ในการทำเราก็ ต้องใช้ได้นะครับได้อันนี้ได้ก็จะเป็นได้สำหรับการร้อยมาลัยหรือว่าได้เส้นใหญ่ๆนะครับสามารถที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกัน อันนี้จะเตรียมไว้ประมาณ3ชิ้นนะครับ ดูในส่วนของโบ หูของเขานะครับสองฝั่งให้แบ่งช่องแบ่งความกว้างให้เท่ากันนะครับ หรือจะใช้ตัวริบบิ้นเองก็ได้นะครับในการมัดตรงนี้ก็ ไม่มีข้อกำหนดเช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เรามีได้เลยก็ได้นะครับในการที่เราจะนำมาใช้ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราได้ตัว3ชิ้นนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรานำ งานมารวมกันนะครับ มารวมกัน แล้วก็มัดอีกครั้งหนึ่งรวมกันนะครับ หรือนะครับหรือการตกแต่งเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับ ผู้ทำก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นโบก็ได้ครับเป็นตัว อ c เซสซอรี่แบบอื่นก็ได้ในการตกแต่งนะครับหรือจะใช้ผ้านะครับในการตัดก็ได้ อันนี้ที่ใช้สีดำในการสาธิตวันนี้ก็ จะสื่อให้ทุกท่านได้เห็นนิดนึงนะครับว่าในส่วนของงานที่เอาไปใช้นะครับก็จะเป็นการ ทำเป็นพวงหรีดนะครับซึ่งก็ ส่วนใหญ่นะครับคนไทยก็จะใช้พวงหรีดกับงานศพเป็นหลักนะครับเราก็เลยใช้สีดำเป็นการสื่อความหมายนะครับ อันนี้ก็จะได้ลักษณะของโบลักษณะแบบนี้นะครับจำนวนหูก็ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราจะใส่กี่ชิ้นก็ได้นะครับอันนี้เราจะใส่จำนวน3ชิ้นนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นฝั่งละ3นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราใช้ นะครับอีกส่วนหนึ่งมาทำหางนะครับ ให้เราเอา2ชิ้นนะครับมาต่อกันนะครับ แล้วก็มัดรวมเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เอาริบบิ้นนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้ในส่วนของกาวช่วยนะครับ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในส่วนของ ด้ายที่เราใช้มัดเมื่อสักครู่นี้นะครับการใช้ด้ายเราอาจจะใช้ด้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวส่วนของ ริบบิ้นก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับ ผูกกับงานด้วยนะครับ เป็นหางข้างหลังนะครับในการผูก อันนี้ก็พันเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เราก็จะได้โบส่วนของโบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราจะนำไปใช้เราก็ค่อย จับตกแต่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ในส่วนของอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมที่เราอยากจะตกแต่งได้เลยนะครับ ครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำการเตรียมนะครับในส่วนของโครงที่เป็นตัวพวงหรีดนะครับจากเสื่อนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ในส่วนของเสื่อกกนะครับที่มีจากชุมชนนะครับซึ่งเป็นเสื่อที่ทอนะครับค่อนข้างที่จะมีหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายความต้องการของชุมชนแล้วก็มีการผลิตเป็นจำนวนมากที่สุดนะครับของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็จะได้นำเสื่อกกตรงนี้มาใช้ในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับสู่เชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็ในส่วนของการที่จะเป็นการสร้างต้นแบบนะครับสู่เชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะครับจากการนำเสื่อกกมาทำครับผมนะครับ ขั้นตอนในการทำเสื่อกกนะครับอันนี้ก็ จะเป็นเสื่อกกที่ทางชุมชนเนี่ยแปรรูปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเป็น กกที่ กุ้นขอบนะครับแล้วก็ ตัดนะครับตัดในส่วนของ เสื่อเนี่ยออกมาเป็น3พับนะครับสำหรับ ในการทำนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้เสื่อกกที่ยังไม่ได้ตัดเย็บก็ได้นะครับเป็นเสื่อกกแบบ ทอแบบดิบๆเลยก็ได้นะครับก็เอามาใช้ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หลังจาก ใช้งานตรงนี้เสร็จนะครับเสื่อกกตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะรื้อในส่วนของการประดิษฐ์แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับเราก็ จะนำริมของเสื่อกกนะครับพับนะครับขนาดนะครับประมาณ 3-4 นิ้วนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ประดิษฐ์ก็ได้นะครับว่าจะใช้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ใช้เทคนิคการพับไปเลยครับ พับทบกันเหมือนกับ จีบพัดได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ดูลักษณะให้เขาเท่ากันแค่นั้นนะครับ นี่ก็จะพับทบไปเรื่อยๆเลยนะครับทางกลุ่มชุมชน ตำบล บางพวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนนะครับก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากกกเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากแล้วก็หลากหลายนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับหรือว่าช่วยในส่วนของเกษตรกรในการนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาใช้ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับก็ให้เราใช้ริบบิ้นนะครับขนาดเล็กก็ได้นะครับ มัดตรงส่วนของกึ่งกลางของเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรานำในส่วนของริมนะครับทั้งสองฝั่ง มาต่อกันนะครับ อาจจะต้องมีการดึงตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็มีการเย็บ ดูริมของเขาทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ เราก็ใช้ได้นะครับในการยึด การเย็บตรงนี้ก็สามารถที่จะ รื้อหลังจาก เลิกงานได้เลยนะครับ ร้อยไปทีเดียวเราก็มัดได้เลยนะครับ เป็นการมัดแบบง่ายๆได้เลยนะครับไม่ต้อง มี ขั้นตอนมากมายนะครับ แค่เราเย็บยึดไว้เฉยๆนะครับ เย็บจุดต่างๆเพื่อให้งานของเขาเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเย็บยึดไว้ประมาณ4จุดนะครับของฝั่งแต่ละฝั่งนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเสื่อกกของทางกลุ่มเองนะครับค่อนข้างที่จะมีความ เหนียวนะครับแล้วก็มีความทนทานนะครับสังเกตจากการโค้งงอนะครับก็จะไม่หักด้วยนะครับอันนี้เราก็จะได้ลักษณะของ ตัว ชิ้นงานนะครับออกมาเป็น ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการเตรียมเดี๋ยวมาเตรียมในส่วนของตัวอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะมี ขนาดนะครับที่เล็กลงนะครับ ขนาดของเขาก็จะเป็นผืนที่เล็กกว่าเมื่อผืนที่แล้วนะครับ ให้เรานะครับพับลักษณะเหมือนเดิมได้เลยนะครับ หรือนะครับในทางกลุ่มเองเนี่ยก็จะมีการทอในลักษณะของที่ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมก็มีนะครับเป็นวงกลมก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะหยิบจับมาใช้ยังไงนะครับซึ่ง ผืนเล็กนะครับก็จะมี ในส่วนของเชือกที่เขามัด เก็บนะครับเราก็สามารถใช้อันนี้ก็ได้เลยนะครับในการมัดตรงกลาง อันนี้ต้องมัดแบบ ให้ใช้งานได้ด้วยนะครับเราจะไม่มัดแน่นนะครับมัดเป็นกระตุกเฉยๆนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรา นำในส่วนของริมนะครับ มาโค้งนะครับส่วนของผืนเล็กตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับ มัดตรึงเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ต้องดูว่าไม่หลุดนะครับเชือกต้องไม่หลุดนะครับ สักประมาณ3ช่วงก็ได้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เสื่อผืนชิ้นที่2ในการใช้ในการตกแต่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น เราก็จะนำในส่วนของเสื่อเนี่ยมา ใช้ในส่วนของงานตรงนี้นะครับ เชือกที่เรา มัดทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับให้เรา สอดกลับไป เพื่อที่จะมัดกับตัว ด้านล่างตัวเสื่อตัวหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนำมามัด รวมกันแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับมัดรวมกันได้มัดเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วนะครับให้เราเย็บนะครับเย็บในส่วนของริมนะครับเพื่อเป็นการยึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เย็บตึงให้เขา ติดกันกับตัวผืนล่างนะครับเพื่อความแข็งแรงส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเย็บ หัวท้ายก็ได้ครับหรือว่าจะเย็บโดยรอบด้วยก็ได้นะครับเพื่อ งานจะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเก็บตัวงานให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนของอันนี้นะครับจะทำเพิ่มเป็นการ ทำที่แขวนนะครับ เย็บตัวริบบิ้นที่เราจะทำหูนะครับให้ติดกับตัว เสื่อเลยนะครับ พอเวลาเราเอาไปแขวนนะครับงานเราก็จะได้ ไม่ดิ้นหนีด้วยนะครับ เราก็จะได้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับที่สามารถแขวนได้นะครับ ของเขาก็จะแขวนได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาไปใช้แขวนบนขาตั้งนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมในส่วนของตัวโบตกแต่งนะครับกับตัวโครงที่เป็นในส่วนของ พวงหรีดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งดีไซน์ตรงนี้นะครับก็ ขึ้นอยู่กับผู้ประดิษฐ์ได้เลยนะครับอาจจะให้ตรงก็ได้หรือว่าจะเอียงๆนะครับหรือว่า จะเอาอ c เซสซอรี่ตัวอื่นที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกกนะครับ มาเสริมเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะนำในส่วนของโบนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ มาติดนะครับ อันนี้เราจะติดตรงส่วนของตรงกลางนะครับ ซึ่ง ก็ จะ มีช่องนะครับในการที่เราจะร้อยในส่วนของหางที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาไปไว้ซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ มัดปิดได้เลยนะครับ ส่วนของตัวโบนะครับ เราก็มาตกแต่งนะครับ ซึ่งโบเนี่ยเราดีไซน์ไว้ในส่วนของ การใช้ลวดนะครับ ดามนะครับ ข้างใน ก็สามารถที่จะ ดัดตกแต่งของเขาได้นะครับ ถ้ายาวไปนะครับ ก็ให้เราตัดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะขยับ ในส่วนของโบให้เขา เห็นชัดเจนนะครับ ในทุกรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ก็จะมีป้ายหลีดนะครับ ที่เราจะต้องมาใช้ก็สามารถนำป้ายหลีดปริ้นติดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นแบบที่สามารถที่จะพัฒนานะครับ จากเสื่อกกเนี่ยไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ ก็ ขั้นตอนการทำก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวงหรีดจากเสื่อกกนะครับ จาก การประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรู้ในส่วนของเทคนิคในการออกแบบด้วยนะครับ ซึ่งการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีการดึงในส่วนของผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยเข้ามาพัฒนานะครับ แล้วก็สร้างต้นแบบจากผลิตภัณฑ์เดิมนะครับเพื่อพัฒนาไปสู่เชิงพาณิชย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงในส่วนของ วัสดุนะครับของชุมชนที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบนะครับ ขนาดสีสันนะครับ รวมถึงในเรื่องของความต้องการของลูกค้านะครับ อาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการ เสริมเกี่ยวกับเรื่องของงานออกแบบที่เราจะทำนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ เราก็ต้องมองในส่วนขององค์ประกอบตรงนี้ให้ครบด้วยนะครับ เพื่อที่การออกแบบผลงานของเราเนี่ยก็จะได้มีความแปลกใหม่ แล้วก็มีความหลากหลายมากด้วยนะครับ ส่วนของตราสินค้านะครับที่อาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีการนำในส่วนของผลิตภัณฑ์จากกกเดิมนะครับแล้วก็นำมาเชื่อมโยงนะครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับอาจจะเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วัฒนธรรมของชุมชนเข้ามาประกอบด้วยก็ได้นะครับหรือว่าสิ่งที่เชื่อมโยงในส่วนของชุมชนเนี่ยมาสร้างเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นตราสินค้าของเราใหม่ตรงส่วนนี้ก็อาจจะเป็นการสร้างแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ขึ้นมานะครับสำหรับใช้ในงานพิธีนะครับหรือว่างานทางวัฒนธรรมก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงในส่วนของผลิตภัณฑ์เดิมของเรานะครับให้ มีความหลากหลายแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับงานที่เราจะเอาไปใช้นะครับกับรูปแบบแบบใหม่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็จะสามารถกระจายนะครับสินค้าแล้วก็ ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับอีกหนึ่งอย่างที่ ควรที่จะทำก็คือในส่วนของการตั้งแบรนด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผม ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางโครงการนะครับ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศนะครับที่ ร่วมกับทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับก็อยากจะฝากนะครับ ในส่วนของผู้บริโภคนะครับให้ช่วยกันสนับสนุนนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงนะครับตำบลบางพวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่มีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ เข้าไปเลือกใช้นะครับเลือก ซื้อหาได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้สวัสดีครับ